วิทอว์ about เมื่อมีค่าสเปนนะเมื่อเมื่อเมื่อ it mean เมื่อไหร่ it is not mean the W S q u e s t i o n understand I will go to see you when I am in พัทยาจะไปหาคุณเมื่อเมื่ออยู่พัทยาเมื่ออยู่พัทยา for example Lina will will go will go to Buddha image อ๋อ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 แกรนพาเลตอยู่โน้ตแกรนพาเลต อินไทยแกรนพาเลตอินโนนั่นแหละวัดพระแก้ววีแคนคอร์วัดพระแก้วพระแก้ววัดพระแก้ววีแคนวัดพระแก้ววัดพระแก้วอ่ะเดาเดาช็อตเบอร์ดวัดพระแก้วอย่าวัดพระแก้วโอเคมีนั่นแกรนพาเลตนะนั่ t h a t is why when we use when we use เมื่ออินมีนั่นเวน but in this case you don't you don't use to be W expression not เมื่อไร because you know already but if you know when what time what day what month what year you s e y w h a e เมื่อไเ when you go home คุณจะไปบ้านเมื่อไร okay but if you say if you use call compound to sentence when it mean เมื่อ okay เคลียเคลียะเคลียชัดเจนนะ okay 看，我是一